สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้JourneyDD ของเรานะคะก็อยู่กันที่สุวรรณภูมิ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนะคะ โดยสายการบินที่เราจะบินวันนี้นะก็คือ Vietnam Airlines นะคะ ซึ่งเป็น Full service อีกสายการบินนะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย เดี๋ยวเราตามมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ ค่ะสำหรับใครที่บินสายการบินเวียดนามแอร์ไลน์นะคะ ที่สุวรรณภูมิเราก็จะอยู่ที่แถว L นะคะ ให้มองเห็นตัว L ใหญ่ ๆ สีเหลืองนะ ก็เข้ามาได้เลยนะคะ Vietnam Airlines จะเป็นไฟเคาน์เตอร์สีฟ้าๆนะคะ สำหรับใครที่มาเป็นกรุ๊ปมันก็มีชื่อกรุ๊ปบอกเนาะหรือว่าใครที่ไม่ได้จองที่นั่งมาไม่ได้ทำเว็บเช็คอินออกก่อนก็จะมีแถวอีกแถวหนึ่งให้ แต่สำหรับเราทำเว็บเช็คอินมาแล้วนะคะ ก็จะไปต่อแถวอีกแถวหนึ่งตามมาเลยจ้า นี่นะคะจะเห็นว่าแถวที่เป็นเว็บเช็คอินเนี่ยจะสั้นมาก เราสามารถมาได้เลย โดยปกติเนาะถ้าใครทำเว็บเช็คอินมาแล้วจะปริ้นเป็น boarding pass มาแบบนี้เลยก็ได้ หรือว่าบางทีเขาจะส่งเข้าเมลนะคะ เราก็โชว์เมลก็ได้นะ นี่เห็นไหมว่ารวดเร็วมาก ค่ะหลังจากที่เราทำการโหลดกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้นี่ boarding pass มา 2 ใบนะคะ ใบที่ 1 ก็คือจากกรุงเทพไปถึงเวียดนาม แล้วก็อีกใบหนึ่งคือสำหรับเวียดนามไปถึงนาริตะที่ญี่ปุ่นนะคะ แบบนี้นะ ทีนี้เราก็เตรียมพร้อมแล้วที่เราจะเข้าไปขึ้นเครื่องเย้ตามมาเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็ผ่านตม.กันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ถือพาสปอร์ตไทยเนาะก็จะแบบง่ายมากเพราะว่าเป็นเครื่องอัตโนมัตินะคะ รวดเร็วมาก สำหรับใครที่จะบินเนาะก็อย่าลืมมาดู gate กันนะคะ ของบางคนจะมีเปลี่ยน gate ด้วยนะ สวรรค์ของนักช็อป duty free แล้วก็ใครที่ผ่านตม.มานะ นี่เขามีแจกอันนี้ด้วยเป็นบัตรส่วนลด วันนี้ gate เราถูกเปลี่ยนไป D2 เรากำลังจะไป D2 ไปตามป้ายได้เลย
แอร์เวย์เที่ยวบินที่
คือแบบในนี้มีแต่แบรนด์หรูๆนะทุกคน สวยงามมาก อันนี้คือเทวตำนาน การเกษียรสมุทร ก็นี่ก็เป็น duty free ของ King Power นะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงหน้า gate ของเราแล้วนะคะ gate ของเราคือ gate D2 นะ คือ gate ที่นี่ไม่ต้องกลัวหลงนะคะ มันจะเป็นแบบตัวใหญ่มากแล้วมันก็จะป้ายโชว์อย่างชัดเจนเลย เครื่องของเรามาจอดรอแล้ว สีน้ำเงิน เครื่องของเราจอดอยู่ สีฟ้าสวยงาม เราก็ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดรอต่อคิวเนาะ เพื่อเช็คตั๋วแล้วก็ขึ้นเครื่องนะคะ เมื่อเราทำการเช็คตั๋วอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมานั่งรอบริเวณนี้นะ นี่ เกต D2 ของเรา ต่อแถวรอขึ้นเครื่อง ค่ะสำหรับตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องแล้วนะคะ ซึ่งเครื่องที่เราจะบินจากกรุงเทพไปเวียดนามเนี่ย ก็คือเป็น Airbus 321 นะคะ ซึ่งจะเป็นที่นั่งแบบ 3-3 นะ แต่ว่านี่พื้นที่มันจะค่อนข้างกว้างนิดนึงนะคะ เหยียดขาได้สบายเลย สำหรับอาหารมื้อแรกของเราบนเครื่องบินสายการบินเวียดนามก็มาแล้วนะคะ ครั้งนี้เราไม่ได้จองหรือว่าเลือกอาหารเอาไว้นะ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะจัดอะไรให้เรานะคะ ส่วนมื้อนี้ที่เราได้นะ เป็นเมนูปลา เดี๋ยวเราจะพามาดูนะว่ามีอะไรกันบ้าง นี่มันก็จะมาในแพ็กเกจแบบนี้นะคะ สำหรับน้ำนะก็เลือกได้ว่าจะกินน้ำอะไรนะ มีโค้ก มีสไปซ์ มีไวน์ มีเบียร์ มีน้ำเปล่าได้หมดเลยนะคะ นี่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะ อันนี้ของเราจะเป็นเมนูปลา คือในถาดเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นเครื่องเคียง แล้วก็ จะมีขนมปังพร้อมเนย แล้วก็มีขนมหวานเค้ก ขนมเค้ก เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดู นี่ก็จะมีอุปกรณ์ให้แบบนี้ เราก็ช้อนส้อมนี่แหละเนาะ บ้านๆเรา คล้ายๆเหมือนปลาราดพริกบ้านเราอะ แต่ว่าแบบรสไม่ได้จัดมาก เนื้อปลาชิ้นใหญ่มากให้ดู ข้าวก็ใช้ได้นุ่มอยู่ ส่วนอันนี้จะเป็นเครื่องเคียงนะ เนี่ยมันจะเป็นเหมือน เอ้ยมันเหมือนส้มโอไหม น้ำส้มโอหรือเปล่า เออมันเป็นส้มโอยำส้มโอ มันคล้ายๆรสชาติคล้ายๆยำถั่วพูบ้านเรา ก็อร่อยดี กินคู่กัน ไปเดี๋ยวเราจะกินกัน เอ้ยแต่จริงๆแล้วอะก็คือถ้าใครจะเลือกอาหารเนาะสมมุติใครถ้าไม่กินเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็โทรไปที่สายการบินได้นะคะเลือกอาหารได้เนาะว่าเราแบบจะเอาซีฟูดหรือว่าอะไรเนาะแต่ครั้งนี้อย่างที่บอกเราไม่ได้จองเรากินอะไรก็ได้ ไปกินกันหิวแล้ว ค่ะสำหรับตอนนี้เราก็อยู่กันที่เวียดนามนะคะเราอยู่กันที่สนามบินฮานอยเนาะเรากำลังจะไปต่อเครื่องนะคะเรามาถึงเนาะนั่ง bus gate มาเข้าประตูแล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆตรงคำว่า transfer นะคะ นี่อย่างที่บอกว่าสำหรับเราอะมี boarding pass มาอยู่แล้วนะคะ2ใบตั้งแต่ประเทศไทยเนาะเราก็สามารถมาตรงนี้ได้เลย connecting flight ค่ะหลังจากเราผ่านตรงจุดที่เราเหมือนเป็นตมย่อยๆเนาะ transfer มาแล้วเราก็ขึ้นมาตรวจกระเป๋าอีกรอบหนึ่งนะคะเราก็เข้ามาแล้วอันนี้ก็ตอนนี้เราอยู่แถว Duty Free ในสนามบินฮานอยนะคะก็ใหญ่เหมือนกันนะ แล้วก็เกตเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าลืมดู gate ทุกรอบนะคะเวลามาถึงแต่ละที่เนาะ นี่ให้ดู Duty Free เขาดูๆ ก็อลังเหมือนกันนะ ก็ใหญ่อยู่ ค่ะก็สำหรับการมาต่อเครื่องที่ฮานอยเนาะก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดแล้วก็เดินไม่ไกลด้วยนะคะพอเราลงเครื่องมาผ่านตรวจนู่นตรวจนี่ตรวจกระเป๋าแป๊บเดียวถึง gate แล้ว แล้วก็แบบว่าดูใหม่เนาะน่านั่งนะคะ ไม่ได้แบบน่ากลัวอะไร เย้เราเดินเข้ามาแล้วนะคะหลังจากตรวจตั๋วเข้ามาเรียบร้อยเรากำลังจะเดินไปขึ้นนู่นเครื่องของเรา เขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะ Dreamline เหรออะไรสักอย่าง เป็น Boeing 787 แถว 12-15 จะอยู่บนเตียง และแล้วตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่อง Dreamliner Boeing 787 ของ Vietnam Airlines แล้วนะคะทุกคน เรากำลังจะออกจากฮานอยเพื่อไปนาริตะนะคะ เราจะพามาดูกันนะว่าที่นั่งของที่นี่เป็นยังไงบ้าง เพราะเขาบอกกันว่าที่นั่งที่นี่แบบค่อนข้างกว้างนะ แม้จะเป็น Economy Class นะคะ มาถึงเลยนะ อย่างแรกทุกคนจะได้อันนี้ หมอนแล้วก็ผ้าห่มนะคะ นี่ อันนี้อย่างแรกแล้วใช่ไหม นี่หน้าจอสัมผัสได้ แต่เขายังล็อกไว้อยู่ <laughs> แล้วก็มีอันนี้ให้ด้วยนะ หูฟัง นี่ แล้วเสียบตรงไหน นี่ตรงนี้เป็นที่ปรับด้วย เห็นไหม ปรับเสียง มีไฟ มีปรับช่อง มีเพลงบรรเลง นี่ ตรงนี้มีช่องเสียบ USB ให้ด้วยนะ ดู ชึง จริงๆกดได้แหละ นี่หูฟัง ลองเสียบนี่ นี่ ถ้าเอาหูฟังเสียบตรงนี้ แล้วก็จะได้ฟังเพลง ที่นั่งเนี่ยค่อนข้างกว้างนะ คือถึงตัวใหญ่ก็นั่งได้ดู เหลือพื้นที่เยอะมาก
Xin kính chào quý khách, thay mặt cho Vietnam Airlines, thành viên.
ตอนนี้เครื่องเรากำลังจะออกแล้วนะคะ บ๊ายบาย นอยไบ แอร์พอร์ต และแล้วเราก็ถึงตอนเช้ากันแล้วนะคะทุกคน เราจะมากินข้าวเช้ากันนะ วันนี้ถ้าเป็นข้าวเช้านะ มันจะมีให้เลือกระหว่าง Western Style กับ Japanese Style นะคะ ซึ่งวันนี้เราเลือกมาทั้งสองแบบให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงบ้างค่ะ แบบแรกคือแบบ Western Style นะ นี่ชึง ของเราก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนผัดหมี่โซบะเหรอ เพราะมันเป็น Western and Asian Style นี่จะมีผัดหมี่แล้วก็จะมีผลไม้ อันนี้ แล้วก็จะเป็น plain yogurt นะคะ แล้วก็จะกินกับขนมปังด้วย ขนมปังก็มีเนย นี่เนยนะเนย นี่เนยเนย แล้วก็ส่วนน้ำก็ขอได้เลยว่าอยากได้น้ำแบบไหน จริงๆมันจะมีเมนูนะ เดี๋ยวให้ดูเมนู นี่มันจะเป็นเมนูให้มาแบบนี้นะ อันนี้เป็น beverage อันนี้ก็จะเป็นแบบเครื่องดื่มเนาะว่ามีอะไรบ้าง เป็นแบบค็อกเทลหรือ no alcohol ก็มี มีนม มี tomato juice orange juice อะไรอย่างงี้เนาะ ก็ขอได้นะคะ ตามที่อยากกิน สำหรับอันนี้จะเป็นแบบ Japanese style นะคะ ก็จะเป็นข้าวแล้วก็มีปลาเนาะ กินกับ radish เครื่องเคียงนะคะ มี2อย่างเนาะ แล้วก็จะมีขนมปังเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นผลไม้ ส่วนน้ำก็เลือกเอาตามใจชอบ อ่ะ ได้เวลากินแล้ว หิวแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการรับประทานอาหารเช้าของเราในวันนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงที่นาริตะ Airport นะคะ เราบิน Vietnam Airlines เพราะฉะนั้นก็คือต้องมาที่ Terminal 1 นะคะ แล้วก็ Vietnam Airlines นี่อยู่ในแถว C นะคะ เห็นอย่างชัดเจนมาก แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำการโหลดกระเป๋าเนาะ แต่ว่าเราเช็คอินออนไลน์มาแล้ว ค่ะสำหรับเราก็เช็คอินออนไลน์มาแล้วนะคะ เราก็สามารถมาตรงนี้ได้เลย Baggage Drop Off นะคะ ซึ่งก็เราก็ไม่ต้องไปต่อแถวยาวๆนะ ก็สะดวกดีนะคะ ซึ่งเวียดนามออนไลน์จะเช็คอินได้ก่อนเที่ยวบินคือ 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เลือกที่นั่งได้เลย หลังจากที่เรา drop baggage แล้วนะคะ เราก็จะได้ boarding pass มา 2 ใบเหมือนเดิมเนาะ คือจากโตเกียวไปที่เวียดนาม แล้วก็จากเวียดนามกลับกรุงเทพนะคะ จะได้มาพร้อมกัน 2 ใบเลยเนาะ แล้วก็พอเราเช็คอินเสร็จนี่ แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการมาก ถ้าใครไม่แน่ใจว่าอยู่ gate ไหนหรือจำไม่ได้ก็ดูตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ดูว่าถึงเวลาเช็คอินหรือยัง ถึงเวลาเครื่องออกหรือยัง แล้วก็ดูได้ที่ตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราจะต้องไปผ่านตม.กันนะคะ ผ่านเข้ามาแล้ว เรากำลังจะ bye bye Japan กันแล้ว ตอนนี้เราก็ขึ้นเครื่องมาแล้วนะคะ ก็เครื่องบินลำนี้เนาะสำหรับจากนาริตะนะคะ วันนี้เราจะไปลงที่โฮจิมินห์เนาะ ก็จะเป็นเครื่อง Boeing 787 นะคะ ลำใหญ่ มีพร้อมกับทีวีจอทีวีส่วนตัว แล้วก็เดี๋ยวมีหูฟังด้วยเนาะ แล้วก็พร้อมกับ หมอนแล้วก็ผ้าห่ม เสิร์ฟพร้อมข้าวด้วยหิวข้าว ตอนนี้เราเห็นฟูจิของเราด้วย ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางก้อนเมฆ สวยมาก
อยู่ตรงใต้ปีกพอดี
มันอยู่ตรงใต้ปีกเครื่องบินพอดีเลย อาหารมื้อแรกของเราบนเครื่องรอบนี้มาแล้วนะจ๊ะ มันมี2แบบนะ แบบ Western Style กับแบบ Japanese Style นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกก่อนเนาะแบบ Japanese Style นี่ อันนี้จะเป็นปลานะคะ ปลาแล้วก็มีเครื่องเคียงแล้วก็มีกุ้งเป็นคล้ายๆซีฟู้ดแล้วก็ทานกับเครื่องเคียงอันนี้ แล้วก็จะมีผลไม้สด กับขนมปัง แล้วก็นี่เป็นโมจิ ส่วนเครื่องดื่มก็แล้วแต่เราเลือกเหมือนเดิมนะคะ จะแบบแอลกอฮอล์ no แอลอะไรก็แล้วแต่หรือน้ำผลไม้ก็ได้ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นแบบ Western Style Western รอบนี้จะเป็นเหมือนไก่นะคะ อันนี้นะเป็นเนื้อไก่เนาะ แล้วก็กินกับข้าว แล้วก็มีแครอท แล้วก็ผัก แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆหมี่ซั่วแบบทะเลอะ หมี่ซั่วซีฟู้ด แล้วก็จะมีผลไม้สดเหมือนกันทานคู่กับขนมปัง ส่วนของหวานจะต่างกันนิดนึงของ Western มันจะเป็นแบบเค้ก นี่ คือ บิน full service มันก็จะดีแบบนี้นะ อิ่มหนำสำราญ เดี๋ยวเราเริ่มหิวกันแล้ว เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้า มากินกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็บินมาถึงที่โฮจิมินห์แล้วนะคะ เดี๋ยวเรานี่ก็มาตรง transfer counter นะ ก็เตรียม boarding pass แล้วก็ passport ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะไปต่อเครื่องกัน ตอนนี้เราก็อยู่ในสนามบินที่เมืองโฮจิมินห์นะคะ ก็ในนี้ก็มีแบบพวก duty free น้ำหอมเครื่องสำอางเนาะ ก็เยอะเหมือนกันเนาะ ใครจะมาดูของที่นี่ก็มาดูได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไป gate กัน ก็ พอผ่านตรงตม.ตรวจกระเป๋าอะไรเรียบร้อยก็อย่าลืมมาดู gate ก่อนเนาะว่า gate ของเราอ่ะมัน gate เท่าไหร่ อย่างที่บอกว่าที่มันขึ้นใน boarding pass บางทีมันเปลี่ยนได้ ก็มาเช็คดู แล้วของเรา gate 25 ไปเดี๋ยวเดินกันดีกว่า ตอนนี้เราก็ผ่าน gate เข้ามาแล้วนะคะ อยู่โฮจิมินห์เรากำลังจะ กลับบ้านเรา เย้แล้วก็อันนี้เป็นอาหารมื้อที่ 4 ของเรานะคะ ในการที่เรามาญี่ปุ่นรอบนี้ก็คือจะเป็นมื้อสุดท้ายของเวียดนามแอร์ไลน์ที่ก่อนที่เรา จะลงที่แบงคอก อันนี้มื้อสุดท้ายมันก็จะเป็นเหมือนสลัดเนาะ มีพวกเบคอนแฮมแล้วก็ ผัก แล้วก็อันนี้จะเป็นทานคู่กันกับผลไม้ มาเดี๋ยวเราจะมาลองกินกันเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนแบบคล้ายๆมันบดอะ แล้วก็กินคู่กับผักกับ แฮมอันนี้เนาะ ใช้ได้ใช้ได้ไป โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่ประเทศไทยแล้ว อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็ทริปนี้เราเดินทางด้วยสายการบินเวียดนามแอร์ไลน์นะคะ ก็ สะดวกสบายดีเนาะ อาหารกินครบทุกมื้อนะคะ ก็เอาไว้เป็นทางเลือกนะสำหรับใครที่จะมาญี่ปุ่นนะคะ บินในราคาไม่แพงแต่ได้เป็นแบบ full service พร้อมน้ำหนักกระเป๋าและเลือกที่นั่งนะ แต่เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า